You say you want a revolution, well, you know.
สวัสดีครับ LOOKS คลิปนี้นะฮะเราจะพาเพื่อนๆไปพบกับ บุคคลที่เป็นแฟนคลับวงดนตรี The Beatles ตัวจริงเสียงจริงในประเทศไทยฮะจริงๆ The Beatles มันเป็นวงดนตรีที่มีประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนานมากตั้งแต่แบบว่าปี 60 คือย้อนกลับไปครับเมื่อประมาณเดือนธันวาคมปีที่ผ่านมาเนี่ยพอแมคคาร์ทนีย์เนี่ยเขาออกอัลบั้มหนึ่งมาปลายปี 2020 แล้วไออัลบั้มเนี้ยเขาทำในตอนที่เขาอายุประมาณแบบ70 แล้วอะ ซึ่งวันนี้เราตั้งคำถามกันว่าทำไมวง The Beatles ถึงได้โด่งดังมาจนถึงทุกวันนี้ฮะถึงแม้เวลาจะผ่านไปแล้ว 70 ปีเดี๋ยวเราไปหาคำตอบพร้อมๆกันครับ
Do you need anybody? I need somebody to love.
ทุกคนครับตอนนี้เราก็อยู่กับตัวจริงของวงดนตรี The Beatles แล้วนะครับสวัสดีครับคุณพ่อป๊อกฮะ โหพ่อตอนเดินขึ้นมาในบ้านเนี่ยเอาแบบขนลุกเลยฮะตั้งแต่แบบว่าเดินขึ้นมาตรงบันไดเจอรูป John lennon เจอแบบหน้าพอลแมคคาร์ทนีย์เจอหน้าริงโก้ตอนนี้เราอยู่กันที่ชั้น 4 ใช่ไหมฮะตอนแรกก็เลยแอบตั้งคำถามว่าเฮ้ยคุณพ่อทำงานด้านดนตรีหรือเปล่า
จริงผมเป็นนักวิชาการนะส่วนใหญ่ก็จะรู้จักกันเป็นนักวิชาการด้านแรงงานเพราะว่า แรงงานก็คือคนส่วนใหญ่ผมเนี่ยสนใจเรื่องการเมืองเรื่องประชาธิปไตย
ครับ
เมื่อเราพูดถึงประชาธิปไตยนะเราก็จะต้องนึกถึงคนส่วนใหญ่เพราะประชาธิปไตยคือเรื่องของคนส่วนใหญ่
คนส่วนใหญ่ก็พูดง่ายๆว่าเป็นนักเคลื่อนไหวทางสังคมแบบนั้นได้เลยไหมฮะ
ประมาณนั้นครับ
จุดเริ่มต้นเลยคุณพ่อที่รู้สึกว่าเฮ้ย The Beatles แบบชอบเลยแบบ love เลยตอนเป็นวัยรุ่นนี่ เป็นยังไงฮะ
บีเทิลเขามีเสน่ห์มาก
อืม
เขาเป็นคนนำในเรื่องดนตรีหลายอย่างนำเรื่องแฟชั่นเรื่องทรงผม
ครับ โอ้โฮ
เรื่องสไตล์เพลงมันก็ทำให้เราหลงไหลเขาในแต่ละช่วงเหมือนกับ คุณหลงแล้วคุณเปลี่ยนไม่ได้อะ
<chuckles>
เพราะว่าเขาก็เพิ่มเสน่ห์มากขึ้นเรื่อยๆเราก็ต้องตามเขาไปเรื่อยๆ
ครับ อื้อฮือ
บีเทิลเนี่ยมันมาโด่งดังทั่วโลกก็เพราะว่าหลังจากไอ้ I want to hold your hand มันเป็นดังอยู่ในอเมริกาและอเมริกามันเป็นมหาอำนาจของโลกอะ
ครับ ครับ
มันก็ทำให้บีเทิลเนี่ยมันกระฉ่อนไปทั่วโลก
I wanna hold your hand. I wanna hold your hand.
ผมว่าเราอะรับ The Beatles อ้อมมาไม่ได้รับตรงมาจากอังกฤษแต่ว่าเราได้รับอิทธิพลมาจากอเมริกาเพราะว่าอเมริกาเนี่ยมีอิทธิพลต่อรัฐบาลไทยอย่างมากตั้งแต่ปี 1958
ตัวผมเองครับคุณพ่อมาเริ่มฟัง The Beatles ก็ตอนแบบว่าเริ่มโตแล้วตอนนั้นตัวผมเหมือนแบบว่าชอบเสียงเปียโนมากแล้วก็พยายามหาเพลงแบบเก่าๆฟังเล่นเปียโนแล้วรู้สึกว่าเพลง Let It Be เนี่ยมันเป็นเพลงที่แบบว่าเปียโนแบบเพราะมากแต่สุดท้ายแล้วผมก็ยังไม่แบบได้แบบฟังครบทุกเพลงครับเพราะว่าเพลงของเขาเยอะมากแล้วก็หลากหลายอัลบั้มมาก เพราะฉะนั้นผมขอเป็นตัวแทนสำหรับเพื่อนๆทางบ้านว่าถ้าเกิดจะเริ่มฟัง The Beatles เนี่ยหรือว่าอยากจะสร้าง playlist เนี่ยควรจะเป็นเพลงอะไรดีฮะคุณพ่อผมขอสัก5เพลงแล้วกันครับจัดเป็น1 playlist มาให้คนรุ่นใหม่เด็กรุ่นใหม่แบบผมฟังครับคุณพ่อ
ยากเหมือนกันนะ
<laughs>
<laughs> เพราะว่าเรารักมันหลายเพลงมากนะอาจจะลองพยายามดูนะถ้าบอกว่าผมฟังเพลง The Beatles ที่ผมฟังบ่อยๆผมชอบมากๆก็คือ While My Guitar Gently Weeps ของ
ครับผม
George Harrison อาจจะชอบเพลงจอร์จหลายเพลงเพลงของจอร์จเสียงเขาจะนุ่มๆแล้วที่สำคัญมันมีเสียง กีตาร์โซโล่ของยอดฝีมือคืออีริค แคลปตันมา featuring ด้วยนะมันก็เลยเพิ่มเสน่ห์สีสันให้กับเพลงขึ้นไปอีกนะ
While my guitar gently weeps.
ถัดมานะในฐานะที่เราเป็นคนที่บ้าการเมืองผมก็ต้องยกให้เพลง Revolution นะ
อืม
ที่ John lennon แต่งนะถ้าเป็นคนนักฟังเพลงแบบเพลงเพื่อชีวิต
ครับ
นะสมัยก่อนเพลงเพื่อชีวิตมันจะเป็นเพลงโฟล์กแต่นี้มันเป็นเพลงการเมืองที่มันแรงและมันเร้าใจมาก
Say you want a revolution, well, you know.
เพลงของพรเขาเยอะมากว่าเพลงเขาฮิตเยอะมากนะแต่ว่าผมเอาเป็นว่าเพลงที่มันกระทบผมมากเพราะว่ามันเป็นเพลงที่ทำให้ใจแทบจะสลาย
อืม
ก็คือ Let It Be เพราะว่ามันออกมาพร้อมๆกับข่าวที่เราจะต้องสูญเสียเขาไปก็ชอบเพลง
ครับ
Let It Be นะทั้งเนื้อของเพลงทั้งดนตรีทั้งสารพัดอย่างของมันสุดยอดนะ
อืม ครับ
Let it be, let it be, let it be, yeah, let it be. Whisper words of wisdom, let it be.
ถ้าเราไม่เป็นธรรมกับลิงโก้มันก็จะแย่นะ
<laughs> คนที่ถูกลืม
ใช่ลิงโก้ผมก็ให้ With a Little Help from My Friend นะที่เขาร้องซึ่งมันก็เป็นเพลงที่คนก็เอาไป
ครับ
cover ด้วยแล้วมันก็เป็นเพลงที่ดีนะมีความหมาย
Do you need anybody? I need somebody to love.
เพลงสุดท้ายที่อยากจะให้จริงผมสนใจเรื่องของสิทธิมนุษยชนค่อนข้างเยอะนะตอนสมัยที่เป็น
<chuckles> ครับ
The Beatles ถ้าพ้นจาก The Beatles เราอาจจะต้องคิดถึงเพลง Imagine ของ John Lennon แต่ถ้าในยุคของ The Beatles ผมคิดถึงเพลง Blackbird นะ
Blackbird singing in the dead of night. Take these broken wings and learn to fly.
ฮะและอีกอย่างหนึ่งฮะที่ไม่พูดถึงไม่ได้นอกจากความชอบแล้วสิ่งที่ตามมาแน่นอนครับของสะสมครับคุณพ่อเพราะว่าตั้งแต่เข้าบ้านมาเนี่ยผมเจอของสะสมนับไม่ถ้วนเลยอะ
ก็เหมือนกับเราหลงรักผู้หญิงอะนะ
ว้าว
<laughs> นะ
<chuckles> ครับ
เวลาเรารักเขาเราก็อยากได้ทุนอยากได้นี่ที่เกี่ยวเขา
ครับ
ทำให้เราเตือนว่าเราผูกพันกับเขาอยู่นะแรกๆที่เราเก็บก็คืออาจจะเป็นหนังสือเพลงก่อนแล้วก็อาจจะมีพวกแผ่นเสียงนะพอเราโตขึ้นเรา
ยังรักเขาอยู่ ครับ
ทำงานแล้วนะเราก็มีอันไหนที่เราพอหาได้เราก็ซื้อเก็บมานะแล้วนั้นเก็บไม่พอบางที ทำแม่งเองเลย <laughs> วาดรูปบ้างทำอย่างเช่นข้างๆนะน้องหยิบหนังสือตรงนี้อันนี้ก็เป็นหนังสือที่ผมทำเองนะครับเป็นเหมือนกับหนังสือเป็น pop-up อย่างเงี้ยข้างในก็จะมีเรื่องราวของ The Beatles ตั้งแต่เริ่มแรกเลยตอนที่ เขารวมวงกันปี 1956 นะฮะที่เป็น Quarrymen นะฮะแล้วเสร็จแล้วก็ไล่มาอันนี้ไปที่เขาไปเล่นที่ฮามบวร์กมาที่ Cavern Club
Do you need anybody? I need somebody to love. Could it be anybody? I want somebody to love. Would you believe in a love at first sight? Yes, I'm certain that it happens all the time.
แอบเห็นเหมือน
วาดรูปแล้วก็แบบนี้ก็เนี่ยผมก็ ไปบ้านของแต่ละคนเมื่อ 2-3 ปีก่อนไปเก็บพวกเศษหินมันไม่ได้เป็นมีค่าอะไรหรอก
แต่มีค่าสำหรับคุณพ่อไง <chuckles>
นะแต่ว่าใช่เราเก็บไว้เป็นของที่ระลึกแล้วก็ใบไม้ที่มันร่วงอยู่อะไรเงี้ยก็เก็บมานะของที่ต่างๆในบ้านพอบ้านริงโก้บ้าน
ครับ
จอนบ้านจอร์จ
อือฮึ
ซึ่งเขาก็อยู่ไม่ได้ห่างไกลกันเท่าไหร่หรอก
แอบได้ยินข่าวมาว่าคุณพ่อเคยพบปะกับหนึ่งในสมาชิกของวง The Beatles ด้วยใช่ไหมครับเขาคือใครครับคนนั้น
ใช่ครับ พีซเบสครับ ผมไปเดินที่แมทธิวสตรีท
ครับ
ที่เป็นที่ตั้งของเควินคลับนะที่บีเทิลเคยเล่นอยู่ที่นั่นนานนะแล้วเดินไปสวนทางกับ
ครับ
ชายแก่คนหนึ่งผมก็จำได้คนนี้มันคือพีทเบสนี่นาเนี่ยคือมือกลองก่อนที่ริงโก้สตาร์จะเข้ามาผมก็เข้าไปทักเขาเขาก็ตกใจเหมือนกันเฮ้ยไอ้นี่มันไอ้กะเหรี่ยงที่ไหน
ครับ
<laughs> มันรู้จักกูได้ยังไงนะเขาก็ดีใจมากนะก็ได้ทักทายกันนิดหน่อยนะแล้วก็เลยถ่ายรูปเก็บไว้นี่ไปกับลูกสาว
<laughs> ครับ ครับ แอบเห็นว่ามีอีกอัลบั้มหนึ่งที่คุณพ่อหวงมาก
นี่ The Beatles Yesterday and Today นะครับเป็นอัลบั้มที่ปกเนี้ย
อืม
มันถูก คนวิพากษ์วิจารณ์ว่ามันมีความรุนแรง
อ
นะมันืมีตุ๊กตาหัวขาดแล้วก็มีชิ้นเนื้อมีอะไรเงี้ย
ม
แล้วก็โดนแบนท้ายสุดเขาต้องออกเป็นปกใหม่ผมก็มีเหมือนกันปก
เป็นปกไหนครับอ๋อเป็นปกนี้
ก็ปกนู้น ก็ออกมาเป็นปกนี้นะ ปกนี้ก็เลยกลายเป็นปกหายาก
ไปต่อเลยดีกว่าฮะเพราะว่าคุณพ่อเนี่ยมีของทำเองที่เกี่ยวกับ The Beatles เจ๋งๆอีกมากมายฮะนี่เลยกีตาร์ Taylor paint เอง กับมือ
ผมเอา The Beatles มาเขียนไปหมดนะนี่เป็นหน้าเขานี่เป็นจากอัลบั้ม
ครับ
Sgt. Pepper
ครับ
นี่เป็นYellow Submarine อันนั้นเขียนว่า On You Need Love ซึ่งเป็นเพลงที่จอห์นแต่ง แล้วก็เป็นตอนที่เขาแสดงมันถ่ายทอดไปทั่วโลกนะ BBC
อืม
นะครับ
All you need is love. All you need is love. All you need is love.
อันนี้เรามาอยู่กันที่หน้าบ้านใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ซึ่งหน้าบ้านก็มีเหมือนกัน
ครับนะฮะ
เอาสิคืออะไรครับเนี่ย
ก็ทำเป็นรูปไอ้ Abbey Road นะ
ครับผม
ก็เอาพวกไอ้กระเบื้องมาเรียงนะฮะส่วนตรงนี้ก็เป็น เลียนแบบ Abbey Road นะก็มีทางม้าลายแต่ว่า
ผม ก็เดินอย่างนี้ได้เลยใช่ไหมฮะ
ทำใช่เหมือน Beatles 4 คนนะฮะออกอัลบั้ม Abbey Road
<laughs> เดินกันเลย
แต่ว่าทำให้มันมีสีสันหน่อยก็เอาสีให้มันมาลงนะ
ครับ
ตรงนี้ก็เป็นสวนเดิมทีนะมันเป็นที่ว่างแล้วก็คนชอบเอาขยะมาทิ้งอ่ะผมก็คิดว่าขี้เกียจทะเลาะกับคนที่เอาขยะมาทิ้งผมก็เลยทำสวนเลย
ครับ <laughs>
ทำสวนก็ทำแบบที่เราอยากจะทำก็คือทำเป็นสวนผมเชื่อชื่อว่าสวนเพลง
ครับ
The Beatles นะ Beatles Song Garden นะตามหินพวกนี้เราจะเห็นว่ามีชื่อเพลง
สวน เพลง The Beatles ครับ
มีเพลง In My Life นะ Ask Me Why นะ
มี something
Hold Me Tight PS I Love You นะเป็นต้นอันนี้ก็เป็น
ครับ
อิฐไอ้เขารื้อตึกอะแล้วอยู่ๆเขาก็มาทิ้งแถวเนี้ย
เฉยเลย
ผมว่า เขียนซะมันจะได้ไม่สกปรกก็เลยเอามา
<laughs> ครับ
เพ้นรูปซะเป็นรูป The Beatles นะฮะก็
โห
ครับนะอันนี้ผมก็ไปเอา ไอ้จอทีวีเก่ามอนิเตอร์นะที่เขาไม่ได้ใช้แล้วก็เอามา
ครับ ครับผม
ใส่แล้วก็เอารูป The Beatles ใส่
โอ้น่ารักมากใช้เวลาทำนานไหมครับ
ทำไปเรื่อยๆครับ
ตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จ
ผมว่ายังไม่เสร็จนะยังมีโครงการที่ผมส่วนใหญ่ก็เช้าขึ้นมาก็จะมารดน้ำต้นไม้กวาดถนนแล้วก็ ว่างก็เติมนู่นเติมนี่อะไรไปเรื่อยๆนะ
ดูแลด้วยความรัก
ส่วนอันนี้ก็เป็นมันเป็นประติมากรรมทำด้วย <laughs> โฟมเอาโฟมมาทำเป็น Yellow Submarine นะเป็นเรือดำน้ำให้มันเป็นอนุสาวรีย์นะบอกว่าเรือดำน้ำนี่เราไม่ต้องใช้เงินมากแบบรัฐบาล
มารีน ว้าว ครับ
<laughs>
ก็คือพูดง่ายๆว่าผมว่าที่นี่น่าจะเป็นที่แรกและที่เดียวในไทยแล้วกันที่มี The Beatles เยอะขนาดนี้
โอเค อ่าฮะ
You say you want a revolution. Well, you know, we all want to change the world.
โหคุณพ่อครับตั้งแต่ผมมาอยู่ที่บ้านคุณพ่อประมาณ2ชั่วโมงเนี่ยผมเห็นแบบ passion อันแรงกล้าความรักความลุ่มหลงที่แบบว่าสุดยอดมากอะคือมันก็เลยเกิดคำถามครับคุณพ่อว่าสิ่งที่คุณพ่อทำเนี่ยมันส่งผลอะไรให้กับคุณพ่อบ้างครับในเรื่องของแบบการใช้ชีวิตและเรื่องของความสุขครับ
อย่างน้อยเราได้ทำในสิ่งที่เรารักเราได้ทำในสิ่งที่เราชอบแล้ว อยากแบ่งปันให้กับคนอื่นด้วยผมทำตรงนี้ก็คิดว่า
ครับ
คนที่เขาชอบ The Beatles เขาอาจจะ
อยาก
อยากมาเยือน
อืม
ก็ต้อนรับเป็นอย่างยิ่งนะแล้วก็ยังผมก็อยากจะให้เหมือนกับเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นๆคุณรักอะไรคุณก็ทำไปเลยอย่างหนึ่งที่น่าจะเกิดขึ้นนะหลังจากที่ผมไปที่ลิเวอร์พูลแล้วผมไปที่พิพิธภัณฑ์ที่ชื่อ
ครับ ครับ
The Beatles Story นะที่เขาบอกเล่าเรื่องราวของวงดนตรี
ครับ
The Beatles จำลองสถานที่เหตุการณ์ต่างๆนะจนกระทั่งถึงเขาแยกวง
ครับ
นะผมคิดว่า ผมไปแล้วผมมีความสุขมากๆเลยเหมือนเราได้ไปนั่ง
ครับ
Time Machine นะกลับไปในอดีตนะซึ่งเราไม่สามารถไปได้ด้วยตัวจริงนะด้วยตัวเราเองผมอยากเห็น
อืม ครับ
พิพิธภัณฑ์ดนตรี
อืม
ในบ้านเราเกิดขึ้นผมคิดว่าอันนี้เป็นเรื่องที่รัฐน่าจะลองคิดดูว่ามันน่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้คนมีความสุขมากอาจจะเป็นพิพิธภัณฑ์ดนตรีที่อาจจะเริ่มตั้งแต่ก่อนสงครามโลกครั้งที่2เช่นวงดนตรีกรมประชาสัมพันธ์หรือที่เราเรียกว่าวงดนตรีสุนทราภรณ์นะ
ครับ ครับ
แล้วก็ไล่มาไปเกิด เพลงลูกกรุงแบบคุณสุเทพหรือวงดนตรีแบบ
ครับ
The Impossible นะ Royal Spice อะไรต่างๆเหล่านี้หรือชาตรีนะผมคิดว่าถ้าเราจำลองเหตุการณ์เล่าเรื่องราวเหล่านี้
อื ม ครับ ครับ
ของดนตรีเหล่านี้ไล่มาจนกระทั่งถึงปัจจุบันที่เป็นเพลงแบบแรปอะไรเงี้ยผมคิดว่ามันจะเป็นสถานที่ที่ทั้งให้ความรู้ด้วยแล้วก็ทำให้คนมีความสุขผมคิดว่า มันเกิดขึ้นเองคงไม่ได้จะต้องริเริ่มจากหลายๆฝ่ายและที่สำคัญก็คือรัฐควรจะต้องให้การสนับสนุนให้เกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นครับ
ใช่ โอ้โฮ ก็เป็นสิ่งที่ตัวผมเองอยากเห็นครับเราเชื่อว่าวัยรุ่นหลายๆคนอยากเห็นโอ้โฮวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่เหมือนมาเติมพลังเติม พลังแห่งความรักความหลงใหลเพราะว่าพอเห็นคุณพ่ออะคุณพ่อแบบชอบสิ่งไหนอะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้สิ่งที่เราชอบมันอยู่ใกล้ตัวเราได้มากที่สุดเนี่ยมันก็เป็นแรงบันดาลใจให้ผมเหมือนกันนะผมเชื่อว่าวัยรุ่นหลายๆคนอาจจะยังกลัวในการทำสิ่งที่ตัวเองชอบไม่กล้าออกมาจากกรอบหรืออะไรอย่างเงี้ยมีวิธีไหนบ้างไหมครับที่จะทำให้พวกเราสนุกกับการใช้ชีวิตวัยรุ่นมากขึ้น
ถ้าเรารักอะไร
ครับ
ทุ่มเทกับมัน
ครับ
ทำกับมันศึกษากับมันให้เรารู้จริงผมคิดว่ามันก็จะทำให้เรามีความสุขด้วย
ครับ
คนหนุ่มสาวทั้งหลายถ้าคุณรักอะไร
ครับ
ทำมันไปให้สุดทางเลยไม่ต้องไปกลัวอะไรทำไปให้สุดทางเลยครับ
<laughs> ต้องขอขอบคุณมากครับที่ให้ความรู้ให้ประสบการณ์ถ่ายทอดเรื่องราวประวัติศาสตร์
ครับ
inspiration หลายๆอย่างครับก็ตื้นตันใจมากครับขอบคุณมากครับคุณพ่อ
ขอบคุณครับขอบคุณทุกๆคนครับ
ครับ ครับ